เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะเด็กๆไม่ควรรับชมครับสวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทั้งไร่จ้า วันนี้ก็อยู่กับไอ้ฮูกตัวเดิมนะจ๊ะสล็อตซาวบาท วันนี้ฮูกมาอยู่ในหน้ามาจองซ่องจะตามคนในกลุ่มตามเวลาโบนัสไทม์มาเลยจ้า กลุ่มโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกหรือเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของเกมนั้นๆนะจ๊ะ ใครที่อยากตามกันไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปกดกันได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ้ามาวันนี้ ฮูกมาเล่นแบบมี step แล้วนะจ๊ะ ฮูกไม่ได้แบบไร้สาระไปวันๆแล้วนะจ๊ะวันนี้ฮูกเอาทุนมาที่1 2 3 123 บาทนั่นเองจ้ะแล้วก็พกทุนมาที่ พกทุนนะพูดไปแล้วไอ้หนุ่มก็จะมาเล่น bet 3 2 1ถอยหลัง <laughs> ถอยหลังลงของไอ้บ้าเอาไม่ใช่เอา ไปจ้าทุกคนจ้าเริ่มกันที่ bet 3แต่ข้อ auto ดีกว่า อ่ะนานๆทีเล่น auto อ่ะข้อ50รอบละ50ละกันทุกคนเอ้ยแล้วแต่ฮูกละกันนะว่าจะไปจบ bet ไหนแต่ข้อจบที่ bet 1นั่นแหละ3 2 1ไปเอ้ยเขียวหุ้ยเขียวเฮ้ยเปิดมาสวยเลยเหรอเรียบร้อยไอ้เขียว90 บาทโอ้ยสวยงามไอ้ฮูกราชอบไอ้ฮูกราชอบ combo ดีอย่างนี้ไอ้ฮูกราชอบเฮ้ยเอา bet 3บอกแล้วว่า bet 3มันนำโชคจริงๆทุกคนจ้า วันนี้ อย่าสงสัยแฮะสงสัยกันใช่ไหมละว่าอะไรอยู่บนหัวไอ้ฮูก ฮูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไรวะเนี่ยเอ้า ทุก คนรู้ก็บอกกันหน่อยแต่ฮูกสงสัยว่านะมันน่าจะคือฟอยล์นะจ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นมันน่ารักดีก็เห็นอะไรก็ยิบยิบใส่หัวตัวเองไปหมดละแล้วแบบ ไปเปลี่ยนสีมาใหม่ทำไมกูเหมือนไอตัวอันนี้จังวะ เขาเรียกว่าอะไรอะไอตัวที่มันเกาะต้นไม้อะสล็อตแม่งตัวช้าช้าตัวนั้นอะ ท่านก็แบบโอ้โหเรียบร้อยฮะรัวริ้นรัวเร็วและสวยงามวายส่องตัวแตกไปดอกนี้ข้อซ่องจุดตกลงมาโอ้โหจะเป็นมามะแทนยังไงล่ะยังไงล่ะเฮ้ยน้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อย มาฉันขี้เกียจกดเองเอ้ย auto ก็ดีเหมือนกันนะไอ้หนุ่มจ้าว่าไม่ต้องกดเอง ยาวๆไปยังไง ยังไง อ่ะ โอ้เงียบ เงียบเหงามากทุกคน แตกไปเมื่อกี้ combo ดีๆเมื่อกี้คืออะไรนะสวยงามฮะดอกนี้วายเอ้ยหงจุง41 บาทเรียบร้อยวายแถว2ได้อยู่มามะดอกนี้27 บาทเอ้ยตายไปไปตายไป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 ไอ้หนุ่มไป ค่อยๆไป เอ้ย combo ดีๆหน่อย ยังไง80 บาทไม่รู้ เราไม่รู้แหละจะไปได้แค่ไหนแต่ก็ไปไว้ก่อนยังไงยังไงจ้า200 กว่าบาทก็เอ้ยสวยอ้าวเข้าฟรีเกมอย่างนี้ไอ้หนุ่ม เข้าแรกๆก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะหลายรอบแล้วนะเราเข้าง่ายๆแบบเข้าแรกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้แหละมันจะจ่ายดีหรือเปล่าเอ้ยโอ้ไม่ดีให้มันรู้ไปไอ้หนุ่มวางขนาดนี้นะสวยงาม100 กว่าบาทไปละวายแถวซ้ำแต่กระตัวอะไรโอ้ยคอมโบไม่ต่อวายเสียจะวายไม่เชื่อม เงินรางวัลเมกะ110 บาทไปจ้า อาเช็คบินอาเช็คบินไปหนึ่งทีอาเช็คบินอาเช็คบินไปหนึ่งทีเอ้าแปดหมุนยังไงโอ้โหวายสามตัวเยี่ยเว้นคนละช่องกันเลยอะไรแต่โอ้ฮะ เชื่อมกับ2 จุดเนี่ยนะมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายโอ้โห1 บาท <laughs> โอ้ยจะมีประโยชน์อะไรแล้วถ้ามึงมาอย่างนี้อ่ะ ไปอ่ะยังไง ยังไง สวยสวยสวยยังไงตัวทองอย่างเยอะ น่าจะแต่งตัวสีทองสีทองทองมามันจะได้เข้ากับแบบเกมซะหน่อย กูก็งงเหมือนกันนะกูคิดอะไรนะเอาฟอยล์มาแปะหัวนะยังไงได้อยู่74 บาทเรียบร้อย2 ขีดเอ้ยโอ้โหมาหา2 ขีดเถอะมาหาโอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าง2 ขีด2 ขีดเถอะโอ้โหโอ้2 ขีดเถอะ2 ขีดเถอะโอ้ยอย่าดอกสุดท้ายอย่า2 ขีดไม่มา เพื่อมึงจะโอ้โหมึงจะตกลงมาแบบคอมโบ2 ขีดเต็มกระดานเพื่อทุกคนสังเกตดูนะเนี่ยดูดิ2 ขีดแบบทั้งตัวทองทั้งตัวปกติแบบโคตรเยอะไอ้หนุ่ม เอาไม่สนใจละอย่ามามองหน้าฉันนะฉันอายนะโอ้โหหน้ายังกระตูดเด็ก <laughs> สี่ยังกระตูดเด็กเอาไปไว้ช่องกลางยังได้อยู่สวยงาม2 ขีดขอ5 จุด 5 จุดโอ้5 จุดลงมาไป2 จุดอีก3 จุดมึงหลุดไปไหนละโอ้ยไอ้หนุ่ม เอาฟรีเกมแค่นี้ก็เอาแค่นี้ไป โอ้น้ำก็หมด แม่อยากกินน้ำเลือกเกินอะขอบอกคนบริจาคน้ำให้หน่อยละสวยงามดอกนี้หกโอ้ย5 จุด 5.5 ขีดแม่งไม่จ่ายสักตัวเอา ไปฟรีเกมก็ถือว่าเอ้ย bet 3จ่ายมา200 กว่านี่ถือว่ายังดีอยู่นะทุกคนนะจ๊ะ ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เล่เลยนะ ก็ยังดีกว่าที่แม่ง bet 5แล้วแม่งจ่ายเท่าไหร่อ่ะ bet 5จ่าย9 บาทอ่ะกูละท้อท้อจริงๆนะทุกคนจ้า เอา อึบ อาย อิว โอ้ย เอา ยังไงโอ้ ไม่จ่าย ไปเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหข้ามขั้นได้ยังไงล่ะ bet 2ของเรา มา 50น่าจะไร่นะทุกคนเนาะคือแบบยังไงอะ bet 3 auto 50อย่างเงี้ยแล้วก็ bet 2 auto 30 bet 1 auto 10อะไรอย่างเงี้ยไล่ลงมาแบบต่ำๆไล่ระดับลงมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่เราเล่น bet สูงไปอะแล้วมันแตกหนักไปแล้วแล้ว bet น้อยๆมันจะเหลือซากอะไรให้แตกละเอาไม่เป็นไรค่อยๆไต่ไปวันนี้มี challenge ให้ทำก็ทำกันไปหน่อย มีให้ดูก็ดูทุกคนอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้แค่นั้นละจ้า แต่ที่แนะนำจริงๆอะอยากให้เข้ากลุ่มโบนัสทามาเป็นครอบครัวกันนะจ๊ะท่านก็อยู่ในนั้นพูดคุยกับฉันได้ปกติเลยยังไงเรียบร้อย40 บาทเอ้ยอยากถามทรงถามสูตรอะไรกันอะคนอยู่เป็นพันทุกคน เขามีสูตรกันอยู่แล้วแหละเขาอยู่กันมานานกลุ่มโบนัสทามนี่คือกลุ่มที่เขาเรียกว่าอมตะอะไม่มีวันตายจ้ะอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวจริงๆ คือเล่นกันแบบข้ามคืนกันไปเลยจ้าวันนั้นตี 3ตี 4ฉันตื่นมาหิวข้าวยังเห็นคนกันแลกเปลี่ยนสูตรบอกเกมนั้นเกมนี้แตกดีกันอยู่เลยฉันก็โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอคือเขาไม่หลับไม่นอนกันเลยหรือไงล่ะโอ้โหเนอเพี้ยนด้วยโอ้ยสงสารตัวเองเหลือเกินไว้ยังไงล่ะสองขีด54 บาทเรียบร้อยตัวอะไรอะ รางวัลก้อนโต66 บาทเอ้ย อีก20หมุนละจ้าโอ้ฉันเริ่มแสบคอแล้วจ้ะตอนนี้ แม่ฟอยทรงดีเรื่อเกินนะ วางเม็ดเผาเอ้ยไม่ใช่โอ้ตำรวจลงตำรวจลง <laughs> ยอกยอกไงตำรวจจ้า ถ้ามารู้มาจากไหนดูใน YouTube จ้าอารมณ์นิดหน่อยอย่างไงละ5 จุด5 จุดแถวแรกโอ้5ขีดแทนโอ้ คือมึงบีบตัวเองให้เป็น5 จุดได้ปะ5 ขีดรู้แล้วว่า5 ขีดเอา อีก14หมุนยังไง ก็หมดนี้ฉันว่าไม่รู้ว่าจะกำไรเท่าไหร่จะโดนกินเท่าไหร่แต่ฉันก็ขอพอแค่นี้ดีกว่ากำไรอาจจะไม่ได้มากไม่ได้มายเหมือนช่องอื่นที่เขาแบบเฮ้ยดวงดีเล่นแตกกันแต่ฉันก็ถือว่าฉันได้แค่นี้ฉันก็เอาลงละจ้ะ ให้คนดูดูนะจ๊ะว่าฉันเล่นละ ไม่แบบแตกเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยหลักพันก็มีหลักร้อยก็มีจ้ะเล่นคือมันมีได้มีเสียกันเป็นธรรมดาของเกมอย่างนี้อยู่แล้ว ใครที่แบบอยากเข้ามาเล่นด้วยกันอยากเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่มก็กดลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะท่านลงไว้เป็นคอมเมนต์แรก ก็ไปกดกันได้มาเป็นครอบครัวกันได้พูดคุยกันได้นะจ๊ะ เอาไม่พูดแล้วทุกคนอาจจะรำคาญไอ้ฮุกแล้วไปดูตัวเกมกันยาวๆกันเลยดีกว่าจ้ามายังไงโอ้โห ต้องปรับเป็น bet หนึ่งระถึงเวลาที่คนรอคอยแล้วหรือเปล่า bet หนึ่งสู้ชีวิตสุดท้ายมันก็กลับมาสู้ให้กูต่อเอา มา ไม่รู้ระเบ็ดหนึ่งได้เท่าไหร่แต่ก็ข้อได้ไว้ก่อนนะจ๊ะเอ้ยรู้สึกว่าเกลียดตัวละครตัวเองไงไม่รู้กูไม่น่าไปแต่งสีแบบนี้มาเลย เอา แม่ยังไงล่ะใครถูกใจสีไหนลองคอมเมนต์ไว้นะจ๊ะเฮ้ยฮูกจะไปแต่งตามนั้นมายังไงเสียดายฮูกไม่มีเสื้อผ้ามีแต่คน มีแต่อ้อยกับรอยยิ้มไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเอา ยังไง bet หนึ่ง bet หนึ่งโอ้ bet หนึ่งเงียบเหงามากทุกคนเงียบเหงาจริงๆนะจ๊ะฉันบอกเลยว่า สุดๆอ่ะเรียบร้อย combo 5 จุด 5โอ้ย5 จุดแม่งไปแบบเอ้ยอ้าวเขาฟรีเกมอย่างนี้ก็สวยงามสิจ๊ะ อ่ะถูกใจถูกใจอ่ะดูตาหูก้อนตาหูไม่มีละเอา10หมุน ก็ตีไปเลย5 6 10หมุนอ่ะหมุนฟรี10หมุนนะ ไป bet หนึ่ง bet หนึ่งอย่าไปหวังอะไรเยอะทุกคนถ้าเราหวังเยอะมันก็จะหนักหน่อย เรียบร้อย8หมุนยังไง7 7แล้ว7แล้ว7ไอเย็ดเป็ดละสวยงามวายแถว3ยังไงละ ได้2 จุด แถว2อุ้ยแถว2มีแต่5 จุดคือมึงไปโอ้โหมึงไปนัดกับใครมาเนี่ยไอ้หนุ่ม ไปนัดกับใครมาไปนัดกับใครมาไอ้มันลงอย่างนี้โอ้รอบนี้ก็เป็น2 ขีดแทนโอ้ยดูเรศชัดเลยลงเป็นช่องมึงไม่กระจายมากันละข้อกระจายภายในแบบเขาเรียกว่า3 แถวข้างหน้าละกัน โอ้อย่าบอกนะฟรีเกมมึงจ่ายกูอย่างนี้จริงๆอ๋อ2 ขีดได้อยู่เรียบร้อย3 จุดแถวแรกต้องมาละวางเปล่า วางเปล่ามังกรมังกรโอ้ย เรียก5แต่แบบคิดว่ามันจะจ่ายดีแต่ไม่จ่ายเท่าไหร่เอา ยังไง เงียบไปตาม step เจ็บไปตามสไตล์นุ่มไอ้เย้ย bet บาทจ่ายกู10 บาทแม่ ฉันละเครียดโอ๊ยโอ๊ยฉันละปวดหัวปวดหัวโอ๊ยละปวดหัวละปวดหัวปวดหัว เอาอีก10หมุน10 บาทอะถ้ามึงเสียยังไงละวายดอกนี้เอ้ยได้อยู่สลับเป็นไว้แถวสอง แถวสองอะไรวะช่องสี่ แม่แต่ช่อง7ไม่มีจะไม่ค่อยได้ดูเอ๊ะไม่เกี่ยวกับทีวี เอา5 ขีดยังไง ตามสไตล์เลยเห็นทรงอย่างเงี้ยตามสไตล์เลยไม่ค่อยจ่ายกูหรอกเอา สวยงาม3 จุดดอกนี้5 จุดได้แน่นอนแล้วแตกไปอุ้ยสวย2 ขีดแถวแรกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ยังได้แถว2อยู่ได้อยู่แตกไปแตกไปแตกไปหนุ่มแตกรัวๆโอ้โหหมดแค่นี้อีก3หมุนสุดท้ายทุกคนจ้าเรามารุ้นกันจ้าว่ามันจะถึง600 บาทหรือเปล่า ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็เคลียร์ทิ้งไปอ่ะเรียบร้อยหมุนสุดท้าย ทุกคนจ้าก็กำไรวันนี้ถือว่าไม่ได้มากไม่ได้มายจ้ะ400 300กว่าบาท ถือว่าเอาไปต่อเกมอื่นได้กำไรเกมอื่นแน่นวนแน่นวนแต่ที่สำคัญ สำคัญสำคัญอะไรหรอสำคัญคือ ต้องรอเวลา bonus time จ้าอย่าพี่พามาเล่นกันนะทุกคนจ้าและอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะไปกดกันได้คอมเมนต์แรกเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ฮู้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า